สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ มาพบกันนะครับกับผมเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับในช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับขอนำเสนอนะครับ เครื่องรางนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ถือว่าเป็นยุคต้นๆของท่านเลยนะครับ วัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้นะครับผมนำมารีวิว2เล่มนะครับ ซึ่งทั้ง2เล่มนะครับด้ามและฝักทำจากเขานะครับ เขาสัตว์นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเขา อะไรนะครับแต่ถ้า คาดเดาน่าจะเป็น เขาควายนะครับเขาควายเผือกแล้วก็ ควายดำนะครับ เพราะว่ามี ขนาดความ ใหญ่นะครับนี่นะครับมีขนาดใหญ่นะครับอย่างเช่นเล่มนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเขาควายเผือกนะครับเนี่ยนะครับที่รอย ผมเอามาเช็ดน้ำมันนะครับมาขัดดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้ามและฝักทำจากเขานะครับ รัดด้วยปีเนียมนะครับ เก่านะครับมีความเก่า เข้มขลังนะครับเนี่ยครับ มีตะกรุดนะครับ ปลายด้ามจะมีตะกรุด3ดอกนะครับ เป็นตะกรุดนาคนะครับนี่นะครับ ตะกรุดนาคนะครับไม่ใช่ตะกรุดทองแดงนะครับตะกรุดนาคนะครับ เล่มนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ของเดิมนะครับ ท่านได้ทำไว้นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ ทั้งสองเล่มนี้ได้มาจากบ้านหลังเดียวกันนะครับเอามาจากหิ้งเลยนะครับ บังเอิญท่านได้ เก็บนะครับ รักษาไว้นะครับบนหิ้งพระนะครับ มันจะมีรอยชำรุดรอย บ่งบอกได้นะครับว่าผ่านกาลเวลามานานนะครับความยาวนะครับฝักรวมด้ามของเล่มนี้นะครับ อยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะครับ รัดด้วยปีเนียมนะครับ ลงรัก ปิดทองไว้นะครับนะครับ เขาควายเผือกนะครับตะกรุดนาคนะครับ3ดอกนะครับเก่าๆนะครับ ไอ้ที่เห็น ขาวๆเนี่ย ผมขัดเองนะครับผมบูชามาแล้วผมก็มานั่ง เช็ดขัดถูๆนะครับเนี่ยนะครับถึงเห็นตะกรุดนาคนะครับ นี่ครับ นี่ครับปลายเขานะครับดูความเก่าได้นะครับ นี่ครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดนะครับเกือบ4นิ้วนะครับหรือนิดนึงจะ4นิ้วนะครับความยาวของใบมีดนะครับ นี่ครับ ดูได้นะครับเห็นไหมครับสังเกตความเก่านะครับ สันหนานะครับนี่นะครับตะกรุดนาคนะครับทั้งเล่มเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นนาคทั้งเล่มเลยนะครับ นี่นะครับ เพิ่งพบเจอนะครับลายนี้ตะกรุดนี้แบบนี้นะครับ นี่ครับความเก่านะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นตะกรุดนาคนะครับ ตรงนี้5นะครับ นะครับตรงโคนนี้5ดอกนะครับนี่นะครับ1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็จะทำยาวนะครับ ยาวไปเลยนะครับ นี่นะครับ เพิ่งเห็นเล่มแรกนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ลายเล็บจิกนะครับ จิกคว่ำจิกหงายนะครับ นี่ครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อลุ่งนะครับ วัดหนองศรีนวลนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอตาคลีนะครับ ครับ มาชมเล่มที่2นะครับ เล่มนี้นะครับ ด้ามเขาฝักเขาเช่นกันนะครับทำจากเขาสัตว์เช่นกันนะครับ เล่มนี้อยู่ที่11นิ้วนิดๆนะครับ นี่นะครับดูความเก่า นี่ครับ เห็นไหมครับ บอกได้เลยนะครับ ดูง่ายสบายตาเลยนะครับนี่นะครับเก่าเก็บเข้มขลังแน่นอนนะครับ นี่ครับดูตะกรุดเก่านะครับ นี่นะครับเก่าเก่าคู่กับมีดมาเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับรอยทุบ รัดติดมาพร้อมมีดนะครับ นี่ครับ นี่ครับฝัก นะครับ ทำจากเขานะครับ นี่ครับ คำคล้านะครับนี่นะครับรอยตะกรุดเก่ายาวเลยนะครับเล่มนี้นะครับ เห็นไหมครับมีตะกรุดอีกหนึ่งดอกนะครับตรงปลายฝักนะครับ นี่ครับ ถึงในตำราแล้วที่รัดเชือกเพิ่มตะกรุดขึ้นมานี่นะครับ นี่นะครับมีไว้สะกดนะครับสิ่งชั่วร้ายนะครับวิญญาณร้ายนะครับ หรือสัตว์ที่มี เขี้ยวนะครับมีพิษนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ เช่าบูชาไปนะครับไร้กังวลเลยนะครับ ดูง่ายสบายตาเลยนะครับ ความยาวนะครับ6 นิ้วครึ่งนิดๆนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ ดูความเก่านะครับนี่ครับดูข้างนะครับ เก่าๆนะครับ สันมีตะกรุด3 ดอกนะครับนาคเงินทอง นะครับเงินทองนาคนะครับ เนี่ยครับขออภัยนะครับเงินทองนาคนะครับ นี่ครับดู ร่องรอยการตอกนะครับ ดูคราบไข่นะครับแม้เวลาจะผ่านมาเป็นร้อยปีนะครับใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ นี่นะครับ ท่านใดศรัทธานะครับมีใจศรัทธานะครับอยากเช่าบูชาไว้นะครับ ปกป้องคุ้มภัยนะครับ เก่าเก็บเข้มขลังนะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ที่ท่านได้ตอกลายนะครับ สนใจเล่มไหนก็ทักทายมานะครับหรือว่าอยากดูจุดไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักทายมาได้นะครับแอดไลน์มาได้นะครับ โทรมาได้นะครับผมที่ 061-059-1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ